สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายแคลคูลัส มีโจทย์ดังต่อไปนี้คือลิมิต x เข้าใกล้2ทางลบ absolute x ลบ2ส่วน x กำลัง2บวก 5x ลบ14มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ คือจะได้ลิมิต x เข้าใกล้2ทางลบ โดยถอด absolute เป็นลบวงเล็บ x ลบ2ส่วน x ลบ2 x บวก7แล้วก็ตัด x ลบ2เหลือซิกมาลิมิต x เข้าใกล้2ทางลบเป็นลบ1ส่วน x บวก7โดยแทนค่าเป็นลบ1ส่วน2บวก7เท่ากับลบ1ส่วน9คำตอบคือข้อ2ค่ะ